สวัสดีค่ะ แม่เคทจากเพจมนุษย์ลูกค่ะ ตอนนี้นะคะน้องเลล่าก็หนึ่งขวบแล้ว อยู่ในวัยที่กำลังหัดเดินเลย เรียกว่าตอนนี้กำลังเห่อเดินมากๆเลยดีกว่า เพราะว่าเดินทั้งวันแล้วก็ล้มทั้งวันเลยค่ะ มีลูกวัยหัดเดินแบบนี้นะคะ คอกจึงจำเป็นมากๆเลยค่ะ เพราะนอกจากจะช่วยป้องกันไม่ให้ลูกได้รับบาดเจ็บแล้วเนี่ย ยังช่วยให้ลูกมีความมั่นใจ แล้วก็กล้าที่จะลองเดินเองโดยที่ไม่ต้องใช้ตัวช่วยด้วยค่ะสำหรับวิธีการเลือกคอกให้ลูกนะคะ แม่เคทอยากให้แม่ๆนะคะคำนึงถึงปัจจัยหลายๆอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัย น้ำหนัก ขนาด คุณภาพของวัสดุ และที่สำคัญวิธีการทำความสะอาดค่ะแหมพูดหลายๆข้ออย่างนี้แล้ว อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าแม่เคทใช้คอกของอะไรอยู่ นี่เลยคอกกั้นเด็กปลอดสารพิษของเกโก้
คอกของเกกโก้เนี่ยทำจากวัสดุ พี อี โฟม ทำให้ตัวเบาะนุ่มแต่ firm เวลาน้องๆเดินเนี่ยก็จะทำให้เขาเดินได้อย่างมั่นใจ ส่วนวัสดุบุหุ้มก็มีให้เลือกถึงสองแบบ คือหนัง พี ยู และซิลิโคน แม่เคทใช้แบบซิลิโคนเพราะสัมผัสนุ่ม อายุการใช้งานยาวนานกว่า พี ยู ทนทานต่อแรงขีดข่วนเพราะจะไม่เป็นรอยถลอก เหมาะสำหรับบ้านที่เลี้ยงสัตว์มากๆเลยค่ะ และที่สำคัญเวลานอนก็ไม่ร้อนด้วยค่ะ คอกกั้นเด็กปลอดสารพิษของเกกโก้ มั่นใจได้ว่าไร้สารอันตรายที่เป็นพิษต่อลูกน้อย เพราะไม่มีสาร บี พี เอ แพทเลต ดี เอ็ม เอฟ พี วี ซี และฟอร์มาลดีไฮด์ ปลอดภัยเพราะเขาผ่านการทดสอบและได้มาตรฐานจากยุโรป จึงมั่นใจได้ว่าลูกเราจะปลอดภัยและนอนหลับสบายในคอกนี้เลยค่ะ
คอกของเกกโก้เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนขนาดการใช้งานได้หลากหลาย เหมาะสำหรับบ้านที่มีพื้นที่จำกัดแบบแม่เคท ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็ก ขนาดกลาง หรือขนาดใหญ่ หรือจะทำเป็นบ้านบอลให้คนน้อง แล้วก็มีพื้นที่เล่นส่วนตัวให้กับคนพี่ก็ได้ค่ะ คอกของเกกโก้เนี่ยติดตั้งง่ายมากๆเลย เพราะว่าเชื่อมต่อด้วยซิปไร้มุมที่สำคัญนะคะ มีน้ำหนักเบา ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายหรือปรับเปลี่ยนรูปทรงได้ง่ายดายมากๆเลย อายุการใช้งานก็ยาวนาน สมมุติวันหนึ่งถ้าลูกโตก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นโซฟาหรือ daybed ให้ลูกๆได้นั่งเล่นได้สบายๆเลยค่ะ เรื่องความแข็งแรงเนี่ยมั่นใจได้เพราะเสริมความแข็งแรงด้วยตัวเสริมระหว่างคอก ทำให้มั่นใจได้ว่าคอกจะไม่ล้มไม่หลุดออกจากกัน แบบนี้ไม่ว่าน้องจะปีนหรือว่าคุณแม่จะนั่งพิงนะคะ ก็ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
วิธีทำความสะอาดก็ง่ายได้ ไม่ว่าจะเป็นคราบสี รอยปากกา หรือคราบอาหารก็แค่ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดออก เพียงเท่านี้ชีวิตแม่ๆอย่างเราก็จะสบายมากๆเลยค่ะ
สำหรับใครๆที่กำลังมองหาคอกดีๆอย่างของแม่เคทและน้องเลล่านะคะ ก็ลองไปดูได้ที่เพจ GEKOThailand นะคะ มาดูข้อมูลกันได้ที่นั่นเลย สำหรับวันนี้นะคะ แม่เคทกับน้องเลล่าขอตัวไปเล่นกันต่อก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย